สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเมนูอาหารเช้าข้าวต้มใส่สไลด์ไส้กรอกแบบเผ็ดและเปรี้ยวมาแนะนำทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นให้คุณยกหม้อขึ้นตั้งไฟ ต่อมาให้คุณใส่น้ำตามลงไป ให้คุณใส่ข้าวสวยตามลงไป ให้คุณใช้ทัพพีคนข้าวกับน้ำให้เข้ากัน และให้คุณรอจนกระทั่งหม้อข้าวต้มเดือด ในระหว่างที่รอให้หม้อข้าวต้มเดือด ให้คุณทุบๆรากผักชี ต่อมาให้คุณเตรียมกระเทียมมาทุบๆ และให้คุณแกะเปลือกกระเทียมออกทิ้งไป ให้คุณนำกระเทียมใส่หม้อข้าวต้ม ใส่รากผักชีที่เตรียมไว้ตามลงไป ต่อมาให้คุณใส่พริกไทยป่น ให้คุณใส่เกลือทะเล ให้คุณใส่ผงปรุงรสรสหมู ให้คุณใส่ซีอิ๊วขาว เมื่อหม้อข้าวต้มเดือดแล้ว และมีฟองลอยขึ้นมา ให้คุณตักฟองออกทิ้งไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณเบาไฟให้อ่อนลง และปล่อยให้หม้อข้าวต้มเดือดต่อไปนานประมาณ 5 นาที ต่อมาให้คุณมาเตรียมในส่วนของสไลด์ไส้กรอก เมื่อคุณได้สไลด์ไส้กรอกแล้ว ให้คุณนำสไลด์ไส้กรอกมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อหม้อข้าวต้มเดือดครบเวลาแล้วให้คุณเปิดฝาข้าวต้ม และให้คุณนำสไลด์ไส้กรอกที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในหม้อข้าวต้ม ต่อมาให้คุณมาเตรียมในส่วนของต้นหอม ต้นหอมให้คุณนำไปล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นให้คุณนำต้นหอมมาหั่นเป็นชิ้นๆ ให้คุณเตรียมในส่วนของผักชี ผักชีให้คุณนำไปล้างน้ำให้สะอาด ในขั้นตอนต่อมาให้คุณใส่พริกไทยป่นลงไปในหม้อข้าวต้ม ให้คุณใส่น้ำส้มสายชู ให้คุณใส่ต้นหอม ให้คุณใส่ผักชี หลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน ให้คุณตักข้าวต้มที่ทำไว้จัดวางใส่ถ้วย ต่อมาให้คุณโรยหน้าข้าวต้มด้วยกระเทียมเจียว และให้คุณเสิร์ฟทันทีค่ะ เมนูอาหารเช้าข้าวต้มใส่สไลด์ไส้กรอกแบบเผ็ดและเปรี้ยวแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ